เดี๋ยวเดี๋ยว เร็วๆช่วยหน่อยพี่มีเด็กนักเรียนชักอยู่บนรถ พี่ช่วยหน่อย ปิดเรียบร้อยยัง เรียบร้อยใช่ไหม เล็กเก็บตังค์ให้แม่วาง เก็บวางพี่ไม่สบายอยู่หลังรถ
ปิดเลยนะ
ปิดปิดปิดทุกอย่าง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ